คนเคยเป็นไข้หวัดใช่ไหมครับ ไข้หวัดก็จะมีอาการเป็นไข้อ่อนๆ ไข้ต่ำๆ ปวดหัว บางคนมีอาการเสมหะหรือมีน้ำมูกครับ และหลายคนก็เลือกวิธีในการที่จะซื้อยาเพื่อรักษาตัวเอง เวลาเราไปร้านขายยาเราก็มักจะบอกเขาว่าขอยาแก้อักเสบกิน ขอซื้อยาฆ่าเชื้อกิน แต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่เราได้มาเนี่ยก็มักจะเป็นยาปฏิชีวนะ และหารู้ไหมว่าการที่เราเป็นหวัดนั้นเกิดจากการติดเชื้อไวรัสกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ไม่ใช่เชื้อแบคทีเรีย เพราะยาปฏิชีวนะหรือยาฆ่าเชื้อนั้นเนี่ยที่เราเรียกเรียกกันเนี่ยเป็นยาที่ฆ่าเชื้อแบคทีเรียครับ และการกินยาปฏิชีวนะก็ไม่ได้ช่วยให้หวัดหายเร็วขึ้นครับ การที่เราจะอาการหวัดดีขึ้นนั้นได้เราต้องพักผ่อนให้เพียงพอครับ ดื่มน้ำอุ่นเยอะๆนะครับ แล้วก็รับประทานยาพาราเพื่อลดอาการปวดศีรษะลดไข้ครับ แล้วก็ใช้ยาละลายเสมหะร่วมด้วยครับ และในวันนี้ครับผมจะมาเล่าเรื่องความแตกต่างระหว่างยาปฏิชีวนะ หรือบางคนเรียกยาฆ่าเชื้อ กับยาแก้อักเสบ หรือบางคนเรียกยาต้านการอักเสบนะครับ อย่างแรกนะครับ ทุกคนต้องเข้าใจก่อนว่ายาปฏิชีวนะกับยาแก้อักเสบนั้นเป็นคนละตัวกันครับ ยาปฏิชีวนะนั้นหรือหลายคนเรียกยาฆ่าเชื้อ เป็นยาที่ฆ่าเชื้อสำหรับเชื้อแบคทีเรียเท่านั้น โดยไม่มีฤทธิ์ต้านการอักเสบเลยครับ เช่นยาในกลุ่มนี้ เช่นยาในกลุ่มที่ชื่อว่าอะม็อกซิซิลินทั้งหมดในกลุ่มนั้นครับ คือยาฆ่าเชื้อหรือยาปฏิชีวนะทั้งหมดครับ ส่วนยาต้านการอักเสบ หรือหลายคนเรียกว่ายาแก้อักเสบนั้นเนี่ยเป็นยาที่ลดอาการปวด อาการบวม อาการแดง อาการร้อนทั้งหลาย แต่ไม่มีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อเลยครับ ยาในกลุ่มนี้เนี่ยเช่นสเตียรอยด์ครับ ไอบรูโปรเฟน นาพล็อกเซน ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลตรงนี้เนี่ยไม่ได้มีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อใดๆทั้งสิ้นครับ ดังนั้นนะครับ ผมจะมาทำความเข้าใจใหม่นะครับสำหรับพวกเรานะครับ ของการใช้ยาปฏิชีวนะกับยาแก้อักเสบครับ อันดับแรกครับ เราต้องงดเรียกยาปฏิชีวนะว่ายาแก้อักเสบครับ เพราะมันคือคนละตัวกัน ข้อต่อมานะครับ เราไม่ควรใช้ยาปฏิชีวนะในการรักษาโรคติดเชื้อไวรัสครับ เช่นโรคหวัดหรือโรคไทเหลวครับ เพราะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ป่วยทั้งหมดที่เป็นหวัดกับไทเหลวนั้นเป็นเชื้อไวรัสครับ และถ้าขืนเรายังใช้ยาปฏิชีวนะอย่างพร่ำเพรื่อนั้น ก็จะเกิดภาวะสิ่งที่เรียกว่าเชื้อโรคดื้อยาอยู่ในร่างกายของเราครับ และสุดท้ายครับเราจะใช้ยาปฏิชีวนะก็ต่อเมื่อมีหลักฐานว่าการติดเชื้อนั้นเป็นเชื้อแบคทีเรียเท่านั้นครับซึ่งเราจะรู้ได้อย่างไรก็คือว่าเราจะต้องพบผู้เชี่ยวชาญก็คือพบคุณหมอพบเภสัชกรเพื่อลงความเห็นว่าแบบนี้น่าจะเป็นเชื้อแบคทีเรียครับ ดังนั้นนะครับโรคหลายโรคนั้นสามารถที่จะหายเองได้ด้วยร่างกายมีการซ่อมแซมตัวเองและรักษาตัวเองครับเช่นโรคไข้หวัดหรือว่าโรคถ่ายเหลวบางอย่างนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นหายเองได้ด้วยการรักษาตนเองที่บ้านครับแต่ถ้าเวลาผ่านไปแล้วยังไม่ดีขึ้นมีโอกาสติดเชื้อแบคทีเรียแทรกซ้อนก็ควรพบคุณหมอเพื่อวินิจฉัยว่าจะต้องใช้ยาปฏิชีวนะหรือเปล่านะครับ